เป็นการเอาคดีในอดีตนะที่ฝั่ง Pfizer โดนปรับจากความผิดในอดีตเนี่ยมาเชื่อมโยงกับวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้คนเข้าใจผิดนะอันนี้บอกว่า Pfizer เนี่ยเสียค่าปรับเป็นเงิน เจ็ดจุดเจ็ด หมื่นล้าน อันนี้เงินบาทนะฮะ จากคดีบิดเบือนข้อมูลเกี่ยวกับวัคซีนโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับ Pfizer เนี่ยโดนปรับเงินจากคดีฉ้อโกงทางการแพทย์เนี่ย สองจุดสาม หมื่นพันล้านดอลลาร์นะครับ เยอะมากเลยนะเป็นสถิติที่เยอะที่สุดแล้วนะที่มีการปรับกันเนี่ย แต่เนี่ยคนที่เอามาทำเป็นมีมเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ย คุณมาเซ็นเซอร์พวกเราบอกว่าเราเชื่อในทฤษฎีสมคบคิดนะแล้วเป็นยังไงล่ะเนี่ยเห็นแล้วนะว่าเนี่ย Pfizer โดนปรับเงินเนี่ยเขาบอกว่าปรับเพราะปกปิดข้อมูลด้านลบของวัคซีน Pfizer นั่นเองนะครับเขาออกมาเป็นมีมเลยนะเอาไปดูคลิปดีกว่าว่าตกลงที่พูดเนี่ยนะข้อมูลเป็นอย่างไรบ้าง
Pfizer has agreed to pay two point three billion dollars, the largest healthcare fraud settlement in the history of the Department of Justice. Uh, within that two point three billion dollars is a criminal fine of one point one nine five billion dollars, which makes it the largest criminal fine in
คนพูดเนี่ยคือโทมัสฟาเรลลี่เป็นอดีตผู้ช่วยอัยการสูงสุดของสหรัฐนะก็คือเป็นผู้มีอำนาจอันดับสามของกระทรวงยุติธรรมของสหรัฐเองออกมาพูดนะครับ ว่าเนี่ยทาง Pfizer เนี่ยถูกปรับเงินนะ สองจุดสาม พันล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งเป็นการปรับเงินด้านการฉ้อโกงทางการแพทย์เนี่ยสูงที่สุดแล้วในประวัติศาสตร์นะฮะแต่ต้องบอกว่าโทมัสฟาเรลลี่เนี่ย ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยอัยการสูงสุดสหรัฐปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบสอง นะครับ อืมแต่ Pfizer เนี่ยผลิตวัคซีนมาปี สองพันยี่สิบ นะฮะก็คือคดีเนี้ยตัดสินก่อนที่วัคซีนโควิด สิบเก้า จะผลิตตั้ง สิบสอง ปีนะครับ แต่นั้นเอามาเชื่อมโยงกันเนี่ยคือมีความจงใจนะให้คนเข้าใจผิดนะไม่ใช่นะเหตุการณ์นี้เกิดปี สองพันเก้า นะฮะ เออก็คือสรุปเลยเรื่องเนี้ยเป็นการเอาคดีในอดีตนะที่ฝั่ง Pfizer โดนปรับจากความผิดในอดีตเนี่ยมาเชื่อมโยงกับวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้คนเข้าใจผิดนะ สรุปคือไม่เกี่ยวกันนะครับแต่คนอาจจะยังสงสัยแล้วอ้าวแล้ว Pfizer โดนปรับเงินตั้งพันล้านดอลลาร์หมื่นล้านบาทเนี่ยแล้วมันทำให้เรากังวลต่อความปลอดภัยของวัคซีนโควิด สิบเก้า ไหมก็ต้องไปดูกันว่าตกลงตอนนั้น Pfizer ทำอะไรไว้โดนปรับขนาดนี้นะ เนี่ยอย่างที่บอกนี่คือคดีเมื่อปี สองพันเก้า นะครับ Pfizer โดนปรับเงิน สองพัน กว่าล้านเนี่ยอันนั้นเกิดจากการฉ้อโกงเกี่ยวกับยาสี่ชนิดที่ผลิตโดยบริษัทในเครือของ Pfizer นะครับหนึ่งในนั้นคือตัวนี้ Bextra นะครับ เป็นยาแก้อักเสบที่วางจำหน่ายในสหรัฐระหว่างปี สองพันหนึ่ง ถึง สองพันห้า นะครับเมืองไทยก็มาใช้ด้วยไม่รู้มีคนเคยใช้หรือเปล่านะ Bextra เนี่ยเป็นยาแก้อักเสบชนิดไม่ใช้สเตียรอยด์หรือ เอ็นเซด นั่นเองนะครับ ผ่านการรับรองจาก เอฟ ดี เอ หรือ อย.สหรัฐเมื่อปี สองพันหนึ่ง นะครับ ใช้เพื่อบรรเทาอาการของผู้ป่วยข้อเสื่อมข้ออักเสบรูมาตอยด์และอาการปวดประจำเดือนนั่นเองนะครับประมาณสามอย่างนี้ที่เขาอนุมัติให้ใช้นะแล้วก็อนุมัติให้ใช้ในโดสที่จำกัดด้วยนะครับคือห้ามใช้นอกเหนือจากนี้แล้วก็ปริมาณโดสที่มากกว่านี้นั่นเองนี่คือสิ่งที่ทาง เอฟ ดี เอ ของสหรัฐเขาอนุมัติให้ใช้นั่นเองนะครับ แต่หลังจากนั้นไม่นานปี สองพันห้า นะครับ เอฟ ดี เอ ก็สั่งให้ทาง Pfizer เนี่ยยุติการจำหน่าย Bextra หลังตรวจสอบพบว่าตัวยาเนี่ยเพิ่มความเสี่ยงโรคหลอดเลือดหัวใจนะแล้วก็กระตุ้นการเกิดผื่นแพ้ยาที่รุนแรงนะครับ ไม่พบด้วยว่ายาตัวนี้ Bextra เนี่ยมีคุณสมบัติที่ดีกว่ายาแก้อักเสบแบบ เอ็นเซด ตัวอื่นๆที่จำหน่ายในตลาดอยู่แล้วนะคือประโยชน์ก็ไม่ได้ต่างจากตัวอื่นที่มีอยู่แล้วแล้วก็แถมเพิ่มความเสี่ยงโรคหลอดเลือดหัวใจแล้วก็กระตุ้นผื่นแพ้ยาด้วยนะครับก็เลยมีการระงับการจำหน่ายไปนะใช้มาแค่สี่ปีแล้วก็ระงับการจำหน่ายไปแต่อันนี้ไม่ใช่ประเด็นสำคัญ ประเด็นสำคัญคือเขาพบว่ามีการทุจริตโฆษณายาเกินจริงนะ หลังจากบริษัท Pharmacia and Upjohn Company ซึ่งเป็นบริษัทลูกของ Pfizer เนี่ยยอมรับผิดนะครับในข้อหาเจตนาฉ้อโกงและทำให้เข้าใจผิดจากการโฆษณายาสี่ยี่ห้อรวมถึงตัวยา Bextra นั่นเองซึ่งหนึ่งในคนที่ออกมาเปิดโปงเรื่องราวเหล่านี้ก็คือจอห์นคอปชินสกี้นะคนนี้เป็นอดีตพนักงานของ Pfizer นั่นเองนะ แต่เดิมเนี่ยเขาเป็นทหารกองทัพสหรัฐแล้วก็มาทำงานกับ Pfizer ในตำแหน่งผู้แทนยาหรือเซลล์ขายยานั่นแหละนะตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ก่อนจะถูกไล่ออกไปปี สองพันสาม นั่นเองนะพอเขาพบเรื่องไม่ชอบมาพากลนั่นเองนะอย่างนี้คำให้การของเขานะเขาบอกว่าตอนที่อยู่ในกองทัพเนี่ยสิ่งที่เขาและความคาดหวังก็คือปกป้องผู้คนเนี่ยเป็นที่ตั้งเลยนะสูงสุดก็คือต้องปกป้องผู้คนแต่พอเขามาทำงานใน Pfizer สิ่งที่รับการคาดหวังก็คือสร้างกำไรให้บริษัทโดยไม่มีเงื่อนไขนะครับ ต่อให้มันจะไปส่งผลเสียต่อชีวิตของผู้คนนั่นเองนะเขาก็ต้องทำเพื่อประโยชน์ของบริษัทซึ่งเป็นสิ่งที่เขายอมรับไม่ได้นี่คือสิ่งที่เขา ให้การนะครับอาจจะจริงหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้นะแต่แน่นอนสิ่งที่เขาออกมาพูดเนี่ยเป็นข้อมูลที่น่าสนใจว่าตกลง Pfizer ทำอะไรที่ผิดเอาไว้หรือเปล่านะ ซึ่งในคำให้การเนี่ยทางของจอห์นคอปชินสกี้เนี่ย เขาบอกว่าฝ่ายบริหารของ Pfizer นะกดดันให้ทีมผู้แทนยาเนี่ย ทำยอดขายโดยการเน้นโฆษณาสรรพคุณของยาเนี่ยนอกเหนือจากที่ทาง เอฟ ดี เอ กำหนดนะก็คือที่กำหนดไว้นะใช้แค่สามโรคแล้วก็ปริมาณที่จำกัดนะ แต่เขาเนี่ยพยายามกดดันให้หมอเนี่ยเอาไปจ่ายยาเพื่อใช้เป็นยาเสริมก่อนและหลังการผ่าตัดหัวเข่านะก็คือยาแต่เดิมมันมีสูตรมาตรฐานอยู่แล้วแต่เอาตัว Bextra เนี่ยไปใช้เพิ่มนะครับ แล้วก็ใช้กับผู้ป่วยไมเกรนในปริมาณที่สูงกว่าที่ เอฟ ดี เอ กำหนดถึงแปดเท่านะรวมถึงหลักฐานด้วยนะบอกว่ามีการซักซ้อมนะครับให้ผู้แทนยาเหล่านี้บอกแพทย์ว่ายา Bextra เนี่ยมีประโยชน์และปลอดภัยกว่ายาของบริษัทคู่แข่งคือ Merck ก็คือชื่อว่า Vioxx นั่นเองนะ ซึ่งตัว Vioxx เนี่ยก็ถูกห้ามขายเหมือนกันปี สองพันสี่นะคือสองยานี้ก็ไม่ดีทั้งคู่แหละนะแต่ก็ไปอ้างว่าเนี่ยมันดีกว่าตัวนั้นนะครับซึ่งทางเอฟ
ครับ
ดี เอ ก็ไม่เคยระบุนะว่า Bextra เนี่ยมันมีประโยชน์กว่า Vioxx แต่อย่างใดคือปั้นเรื่องขึ้นมาเองนะครับ ซึ่งทางจอห์นคอปชินสกี้ก็เปิดใจว่านอกจากคำเรียกร้องของเขาไม่ได้รับความสนใจแล้วนะ เขายังถูกมองว่าเป็นตัวถ่วงของทีมด้วยนะครับซึ่งเขาก็ยอมรับว่าการที่จะทำให้ยอดขายตามเป้าที่ทางบริษัทเนี่ยเขาวางเอาไว้เนี่ย มันไม่มีทางที่จะขายได้ตามปกติมันจำเป็นต้องขายยาเอาไปใช้นอกเหนือจากคุณสมบัติที่ทาง เอฟ ดี เอ กำหนดเท่านั้นเนี่ยไม่งั้นไม่มีทางขายได้ตามเป้าที่ทางทีมงานเขาระบุไว้แน่นอนนะการเปิดเผยครั้งนี้นำไปสู่การดำเนินคดีนะครับก็มีการลงโทษนะครับ ทำให้อดีตผู้จัดการฝ่ายภูมิภาคของ Pfizer เนี่ย ซึ่งยอมรับผิดในข้อหาจำหน่ายยาไม่ตรงตามฉลากนะถูกปรับเป็นเงิน เจ็ดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ และได้รับการภาคทัณฑ์เป็นเวลา ยี่สิบสี่ เดือน ส่วนผู้จัดการฝ่ายขายและท้องถิ่นของ Pfizer เนี่ยได้รับโทษถูกกักตัวในบ้านจากข้อหาทำลายเอกสารซึ่งเป็นหลักฐานการโฆษณายาเบกต้าอย่างผิดกฎหมายนั่นเองนี่คือสิ่งที่ถูกลงโทษนอกเหนือจากการถูกปรับเงินไปนะครับ ส่วนบรรดาคนที่ออกมาแฉนะครับมีด้วยกันหกรายนะครับที่เรียกว่า whistleblower เนี่ย ได้เงินตอบแทนจากการให้ข้อมูลเพื่อการสอบสวนรวมกันหนึ่งร้อยสองล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่วนทางจอห์นคอปชินสกี้เนี่ยนะคนตัวตั้งตัวตีในการออกมาเปิดเผยข้อมูลเหล่านี้ ได้ค่าตอบแทนจากการแจ้งเบาะแสไป ห้าสิบเอ็ดจุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาทนะก็เยอะมากเลยนะ อันนี้ก็คือเป็น เรียกว่าคดีที่เคยเกิดขึ้นกับทาง Pfizer นะครับแล้วก็มันมีการตัดสินกันไปหมดแล้วเกี่ยวกับยาตัวอื่นนะครับแต่เนี่ย คนก็พยายามจะเอาเนี่ยเรื่องนี้มาโยงเหมือนที่เราเคยคุยกันก็มีการอ้างแบบนี้ว่าอดีต Pfizer เคยถูกถอนยาชนิดหนึ่งที่พิสูจน์แล้วว่านะครับมันเพิ่มความเสี่ยงเป็นมะเร็งแล้วก็อ้างว่าวัคซีนไม่ปลอดภัยนะซึ่งต้องบอกว่าเป็นยาคนละตัวนะคือ Pfizer เนี่ยเขาผลิตยาเป็นพันตัวนะครับคือจะเอาผลเสียของยาตัวหนึ่งมาเชื่อมโยงกับผลของยาตัวหนึ่งนี่ก็คือมันก็ไม่ไม่ค่อยเป็นเหตุเป็นผลกันเท่าไหร่นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเรื่องของการที่มี whistleblower ออกมาแฉนะครับแล้วเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงซึ่งแน่นอนแหละเราก็ต้องขอบคุณเขานะว่ากล้าออกมาเปิดเผยความจริงนะ ซึ่งตัวจอห์นคอปคินสกี้เนี่ยก็เรียกว่าสบายไปเลยนะได้เงินตั้ง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านเรียกว่ายิ่งกว่าถูกหวยอีกอะฮะไอเนี้ยมันก็ทำให้หลายคนพยายามจะสถาปนาตัวเองเป็น whistleblower หรือเปล่าออกมาแฉนะอย่างที่เราเห็นข่าวปลอมหลายอย่างก็มีคนพยายามจะออกมาแฉเรื่องต่างๆนะครับเกี่ยวกับข้อมูลที่อาจจะเป็นผลเสียจากวัคซีนโควิด สิบเก้า จาก Pfizer เราก็จะเห็นบ่อยครั้งนะแต่ในกรณีที่คนอยากเป็น whistleblower แต่มันไม่มีข้อเท็จจริงให้แฉเนี่ย อาจจะนำไปสู่การสร้างหลักฐานปลอมเราเห็นหลายครั้งเลยนะที่คนออกมาอ้างว่าตัวเองทำงานให้กับ Pfizer นะแล้วบอกว่าเนี่ยมีการทุจริตในการพัฒนาวัคซีนโควิด สิบเก้า แต่พอไปตรวจสอบดูแล้วไม่มีอย่างที่เขาบอกนะอันนี้ก็ต้องระวังด้วยไม่ใช่ว่าคนมาแฉแล้วเนี่ยทุกอย่างจะเชื่อได้หมดก็ต้องดูที่หลักฐานนะครับอย่างเรื่องนี้ก็เป็นการแฉคดีที่พิสูจน์แล้วว่าผิดจริงเนี่ยแต่เป็นยาอีกตัวนึงเนี่ย ไม่เกี่ยวกับวัคซีนโควิด สิบเก้า เลยคดีนี้เกิดก่อนวัคซีนโควิด สิบเก้า จะผลิตตั้งสิบสองปีนะไม่เกี่ยวกันนะแต่เนี่ยคนมาแชร์บอกว่าเป็นเรื่องที่มีการปรับกันล่าสุดเกิดขึ้นมาปัจจุบันนะอันนี้เราต้องดูด้วยนะว่าเวลาได้อะไรมาต้องดูด้วยว่ามีการเผยแพร่ครั้งแรกเมื่อไหร่นะครับเราจะอย่าไปคิดว่ามันเป็นเรื่องปัจจุบันทั้งหมดอย่างอันนี้ตั้งแต่ปี สองพันเก้า นะครับเนี่ยอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้นั่นเองซึ่งฟังแล้วเนี่ยทั้งหมดที่เราเล่ามาเนี่ยถ้าคุณจะชอบหรือจะเกลียดบริษัทยาเนี่ยก็แล้วแต่เลยอาจจะมองว่าการฉ้อโกงของ Pfizer ในอดีตทำไมคุณไม่ดูแลกันเองให้เรียบร้อยก่อนทำไมต้องรอให้คนมาแฉนะแล้วความมั่นใจของคุณจะยังเชื่อได้อยู่เปล่าอันนี้แล้วแต่คนเลยนะครับว่าตกลงจะยังเชื่อบริษัทยาเหล่านี้ไหมเราไม่ได้มีจุดประสงค์เพื่อจะสนับสนุนหรือคัดค้านอะไรแต่อย่างใดแต่อยากจะบอกว่าการตัดสินอะไรแบบเหมารวมเนี่ย ไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดนะครับ อย่างมันง่ายๆอย่างตอนที่สมมติเด็กในห้องนะครับทำผิดขึ้นมาแล้วครูบอกว่าใครทำผิดให้บอกมาถ้าไม่บอกให้ลงโทษทั้งชั้นอันนี้เราก็เคยเห็นนะไม่รู้เดี๋ยวนี้ยังมีอยู่เปล่านะแต่ครูอาจจะแบบนะมีอารมณ์แหละทำไมไม่มีใครบอกลงโทษมาเลยทั้งชั้นเนี่ยซึ่งถ้าเป็นปัจจุบันเนี่ยถ้ามีกล้องวงจรปิดก็จบแล้วนะไม่ต้องไปทำอะไรแบบนั้นนะอันนี้อาจจะเป็นเรื่องของวิธีการในการแก้ปัญหาที่ถูกจุดมากกว่านะคือมีปัญหาเนี่ยต้องใช้การตัดสินแบบวิเคราะห์แยกแยะเพื่อจะทำให้เราเข้าใกล้กับผลลัพธ์ที่ชัดเจนยิ่งกว่าการแก้ปัญหาแบบเหมารวมนั่นเองครับ